เขาสงสัยมาจากกระทู้หนึ่งว่ามันมีคอนโดที่ซื้อเงินเหลือมา
ยังไง
แล้วถูกเอเจนต์โกงหรือหลอกให้ซื้ออะมันมีอยู่จริงเหรอ
มันก็สามารถถูกหลอกด้วยเหมือนกัน ส่วนใหญ่จะถูกหลอกโดยการที่แบบว่า เอ่อ ได้เงินเหลือมาเนี่ย ได้มาเต็มจำนวนหรือเปล่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังก็คือ ถ้าซื้อคอนโดเงินเหลือจะถูกหลอกด้วยแบบไหนบ้าง แบบแรกก็คือสมมุติเราซื้อคอนโดสองล้าน กู้มาสองล้านห้า แต่ว่าคนซื้อเนี่ยอาจจะได้เงินเหลือไม่ครบเต็มจำนวนที่เหลือเนี่ยเอเจนต์แอบเอาไป อย่างเงี้ยเรียกว่าถูกโกงเช่นเดียวกัน แต่ถ้าสมมติการแบ่งเงินก็ตามที่ตกลงกันไว้ จะมาบอกว่าถูกโกงมันก็อาจจะลำบาก มันอาจจะถูกโกงจากการที่เอเจนต์หลอกขายของไม่ดีให้เขาหรือเปล่า อาจจะได้บอกว่าค่าเช่าได้เท่านี้ไม่เป็นตามที่เขาบอกหรือเปล่า ของแบบนี้มันก็ต้องดูด้วยว่า เอ้ย นักลงทุนที่ซื้อคอนโดเงินเหลือเนี่ย ได้เช็คข้อมูลก่อนลงทุนจริงหรือเปล่า ได้ทำการบ้านก่อนไหม หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็เชื่อแต่คำพูดของเซลล์ อันนี้ก็มีโอกาสถูกหลอกได้สูง เพราะว่า เอ่อ การลงทุนนะคุณไม่ทำการบ้านอะไรเลย แล้วก็หวังพึ่งเซลล์เนี่ยจะมีโอกาสถูกหลอกสูงจากความมักง่ายของนักลงทุนเองนะ แต่ถ้าคุณทำการบ้านนิดนึงเนี่ย อย่างเช่น เฮ้ย เช็คราคาค่าเช่า ปล่อยเช่าได้จริงหรือเปล่า ราคานี้เราได้เงินเท่านี้ครบเต็มจำนวนไหมอย่างเงี้ย โอกาสถูกโกงเนี่ยจะน้อยลงเยอะนะครับ คุณลองไปเช็คดูแล้วกัน